อ่ะพร้อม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 เตรียมตัวเตรียมตัว เอาละครับรอบนี้ไม่มีใครช่วยคุณได้แล้ว เอาละฮะถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมนะไปถึงตรงกลางให้ได้แล้วก็เป่ายิงฉุบกันนะครับถ้าพร้อมแล้ว
เอาอะไรลูก
พี่ครับ
ทำไมครับ
พี่คะ
ถ้าสมมติผมไปถึงแค่ที่สามแล้วผมตกเลยได้คะแนนไหม
อ่าถ้าเป็นอย่างนั้นแนะนำให้โดดตั้งแต่ตรงนั้นเลยครับ เล่นหน่อยเล่นหน่อยสู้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  ดูแววตาของเอาเราไว้ เขาให้กำลังใจเราอยู่ เอาละฮะ
ไปสู้สู้
ขอเสียงเชียร์ฉลามหน่อยแล้วฉลามขอเสียงหน่อย
ไปสู้สู้
เตรียมตัวเตรียมตัว ไป
ไปสู้สู้
ไป
ไปสู้สู้
ไป ไป เอาแล้ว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  เอาแล้ว
อ่าเช้าก็คงไม่ถึงแล้วเดี๋ยว
เอาแล้วครับ จะรอดไม่รอดครับ โอ
ไปสู้สู้
้ แท็กติกสุด เอาละครับ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวหรือเปล่าฮะ จะรอดไม่รอดครับ
เออ
โอ้ยตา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 ย
มันมีกองเชียร์ ไปสู้สู้
รอดไม่รอดรอดไม่รอด รอดไม่รอดรอดไม่รอด
ไปสู้สู้
อ่าถึงแล้วตรงกลางรอรอถึงรอถึงรอ อ่าช่วยรับหน่อยช่วยรับหน่อย เรียกหน่อยเรียกหน่อยเรียกหน่อย
ฉลามช่วยวางหน่อย
เรียกหน่อยเรียกหน่อย
ไปสู้สู้ ไปสู้สู้ไป
อ้าว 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 โอ้นี่แค่ปลายถึงนะ
เชียร์อย่างเมามันนะคะดูขาดูขา ขาขาแบบ น้องเคยน้องอะไร
รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ย มาอีกหน่อยมาอีกหน่อย หวานมาอีกหน่อย
เก่งมากเลยนะ
อ้าว
ไปถึงตรงนั้นได้อ่ะ
พร้อมนะปล่อยให้ฉุบปล่อยให้ฉุบ มองหน้าเลยมองหน้าเลย มองตาหน่อยมองตาหน่อย มองตาเลย พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง อ่า หัวหน้าเผ่านะไม่ว่าใครตกน้ำให้ว่ายมาฝั่งนี้เลยนะ ว่ายมาฝั่งนี้เลยนะ พร้อมพร้อมมองตาเลยครับ ยังยิงยาวปากกระเป้ายิงชบ ชบ
เดี๋ยวมือมือไม่มี
มือไม่มี พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังยิงยาวปากกระเป้ายิงชบ มันจะได้โดดไหมเนี่ยน้ำเนี่ย
รับน้องไปเท
เอาอย่างนี้ โดดคู่เลยดีไหม
เด
โดดคู่เลย โดดคู่เลยโดดคู่เลย เอายังเอายัง ไปยิงฉุบไปยิงฉุบกัน
ยานยิงยาวปากกระเป้ายิงชุบ
ปลาวานชนะโดด
ไปฝั่งโน้นเลยไปฝั่งโน้นเลย
โอเค อ่ามาฝั่งนี้เลยครับมาฝั่งนี้เลยครับ
ฝั่งโน้นเลย
มาฝั่งฝั่งมาฝั่งนี้เลยครับมาฝั่งฉลามเลยครับ อ่ามาฝั่งฉลามเลยครับ มาฝั่งจะโดดน้ำหรือจะเดินกลับครับคุณหัวหน้าเผ่าฮะ โดดเดินโดดเลยครับหงายลงไปเลยครับ จะหงายหน้าหงายหลังหงายได้หมดครับ โอ้โหโอ้โหนะฮะเอาละฮะ ลังกาหน้าฟิกแฟก อาจบมวยกับหัวหน้าเผ่าของเรา อาเชิญมาฝั่งนี้เลยครับมาฝั่งนี้เลยครับ
อ่าเดี๋ยวพี่น้องๆศิลปินจะเดินไปนะคะทุกคน
โอเคอาหลีกทางให้กับทีมศิลปินด้วย เอาละครับพวกเรา